สำหรับคู่ของนิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพรที่ทั้งคู่ได้ออกมาเปิดเผยว่าได้เลิกกันแล้ว ซึ่งเป็นการเลิกกันด้วยดี ส่วนสาเหตุหลักๆ คือการที่ลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วไม่ได้สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาแต่แรก จึงทำให้เกิดปัญหาขึ้นเรื่อยๆ โดยทั้งคู่บอกว่ามีการปรับกันแล้วแต่ไม่ได้จริงๆ ก็เลยลองแยกกันไปอยู่กับตัวเอง ใช้ชีวิตในแบบของตนเองดีกว่า ต่อมาทางด้านนิกกี้ณฉัตรก็ได้มีการปล่อยเพลงอรัชพร featuring คู่พีฮอตซึ่งปล่อยออกมาได้ไม่นานก็มียอดวิวสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยท้ายเพลงนิกกี้ได้มีการเขียนข้อความเอาไว้ว่าอรัชพรแปลว่าบริสุทธิ์และประเสริฐ แต่สำหรับผมอรัชพรแปลว่าที่รัก แต่งานนี้ก็ไม่วายเกิดเรื่องดราม่าขึ้น เมื่อนุ่นสุทธิภาได้มาร่วมแสดงใน MV เพลงนี้ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่นว่าก้อยจะดีใจใช่ไหม ชื่อเพลงเป็นชื่อก้อย แต่คนใน MV จุดๆๆเพลงง้อแฟนแต่เอาคนที่มีส่วนในความแตกแยกนี้มาร่วมใน MV ตลกอ่ะ บอกว่ารักแฟนแต่คนใน MV คือ ล่าสุดนิกกี้ก็ได้ออกมาเผยถึงสาเหตุที่เลือกเอวา พลอยและนุ่นมาเล่น MV นี้ ผ่านทางช่อง YouTube ของสาวเอวาอย่างช่อง Sunflower เอวา เพลงนี้ปอนพีฮอตเป็นคนแต่ง จริง ๆ ที่ชวนน้องเอวามา เพราะพี่ก้อยเขาเป็นคนคิด เขาอยากให้ผู้หญิงที่มาออกเป็นเหมือนคนที่อยู่ในครอบครัวในช่อง เขาก็เลยนึกถึงน้องเอวาน้องนุ่นที่อยากให้มา เพราะก้อยอรัชพรเป็นคนเลือกเอง งานนี้แฟนๆหายสงสัยกันแล้วนะ ว่าทำไมถึงมีนุ่นสุทธิภาโผล่มาใน MV เพลงดังกล่าว